ว่าคนที่ยังไม่รู้เรื่องเลยนี่เราจะเริ่มต้นอย่างไร คุยตรงนี้เลย
ตั้ง
ตั้งแต่การเตรียมการอะไรนี่เราเราเราทำยังไงมั่ง
อ๋อเตรียมดินเตรียมดินก็เตรียมดินเอาน้ำใส่เตรียมดินไว้ให้ดินมันน่ดีก็เอารถมาปั่นไถ
อ่า เออ
แล้วก็ย่ำลูบหว่าน
เออ เออ
หว่านข้าวลงไปเลยแช่ข้าว แล้วก็เอามาหว่านอ๋อหว่านสองวัน
กรณีกรณีที่เราเตรียมดินเราใส่ยังไง
เอาแค่คือเรียกว่าเราเปิดน้ำแห้งเสด็จดีเนี่ยเราสามารถใช้ยาคุมเลน
อ๋อใส่ตอนร่วมกับยาคุมเลน
แล้วก็ อาใส่ใส่ตะวัดไปด้วย
เออ
ถ้ามีกำลังก็เอ็กซ์ไลท์ใส่ไปด้วย
อืมอืมอืม
นั่นแหละป้องกันเพลี้ยด้วยเพลี้ยไฟเขาเรียกเพลี้ยไฟ
เออ อ๋อใส่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้
ใส่เพลี้ยไอเอ็กซ์ไลท์ตะวัดไปช่วงคุมเลน
อืม
แล้วเว้นประมาณสักเจ็ดวันเอามาฉีดคุมค่าอีกครั้งหนึ่งเผื่อหญ้าที่มันหลงเหลือพวกหญ้าลิเกข้าวนกหญ้าดอกขาวอะไรเงี้ย
อ๋อ เออการเตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อนที่จะมาหว่านนี่เราเราได้แช่ได้ได้ใช้ไหมได้ใช้
แช่ก็แช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าใช้ใช้เอ็กตาไลท์เอ็กตาวัตไหมหรือยังไง
เราไม่มีอ่างตอนนี้ผมเพิ่งจะสร้างอ่าง
อ๋อ <laughs> ต้องเท
กำลังสร้างอยู่แหละ
ต้องเทราดแล้วกันนะ <laughs> เออเออ
เทราดแล้วก็ได้ตักแล้วเทราดเอาตอนรดน้ำตอนที่ว่าอีกคืนหนึ่งแช่เช้าวันนี้เช้าก็หว่านได้เลย
เออมาบ่มบ่ม เออเออ เออรากมันขึ้นประมาณไหนในช่วงที่เราหว่าน
ก็ประมาณเขี้ยวหมู
เออเออ
หรือ ตุ่มตาตุ่มตาตุ่มตาแล้วก็มาเป็นเขี้ยวหมู
เออ เออ
เนี่ยได้แล้วก็
ถ้ายาวมากก็จะหักอีก
ครับ
อืมยาคุมเลนเลย
หว่านเสร็จแล้วนี้สองวัน
โอ้ฉีดคุมเลนก็ใช้ใช้โดรนบินแบบนี้แหละ
ครับ
เพื่อที่เราไม่ต้องไปย่ำมัน
ไม่ต้องย่ำเราไม่ลงย่ำไงเราหลีกเลี่ยงใช้คน
เออเออ อืม
ก็ได้หรือใช้คนก็ได้เหมือนกัน
อืมอืมอืม ก็ไม่ใช่ปัญหามันตรงนั้นละ
พอคุมเลนเสร็จแล้วเราก็เว้นไว้อีกสักเจ็ดวัน
เออ
เจ็ดวันเราก็จะ ฉีดยาคุมฆ่าอีกรอบหนึ่งเผื่อมันขึ้นมาหญ้าเล็กก็จะตายมันก็จะได้เตียนดีระดับแบบนี้
อืม เพื่อวัชพืชมันขึ้นมา อืม
มันก็จะเตียน พอได้ยี่สิบวัน
เออตรงนี้แหละทีนี้
ใส่ปุ๋ยเลยครับ
โอ้ยี่สิบ
อันนี้ใส่ปุ๋ยช่วยหน่อย
ยี่สิบวันนี่
ยี่สิบวันใส่ปุ๋ยเลย
ช่วยช่วยช่วยปุ๋ยหน่อย
ครับ ก็สูตรง่ายๆอัตราการใช้ก็
อัตราการใส่ปุ๋ย
ยี่สิบห้าโลเองครับต่อไร่นะต่อไร่นะครับ
<laughs> เออเนาะ
เออ
เออ
แล้วก็ อีก
save cost ได้
พอเขางามดี หลังจากหว่านปุ๋ยยี่สิบวันหว่านปุ๋ย
อืม
ไปได้สักสามวันแล้ว
เออ
ให้หาตัวช่วยทางใบ
อ๋อทีนี้ช่วยทางใบ
หนึ่งแมลงแมลงด้วยนะใส่แมลงเพราะว่า
อืมป้องกันแมลงด้วย
ข้าวเขางามขึ้นมาเนี่ย แมลงพวกผีเสื้อใบขาวเงี้ย
อ่าเป็นที่ต้องการมันเลยแหละ
อ่าเป็นที่ต้องการเลยใบมันจะอ่อนมันจะงามเราก็ต้องเอาให้ทันน่ะ
เออ
พอทันแล้วเราก็ฉีดยามาช่วย
อ๋อยี่สิบวันนี้ต้องเอาละต้องต้อง
ต้องใส่ปุ๋ย
ใส่ละ
ยี่สิบสามวันก็ เอายาแมลงช่วยหน่อย
อืม
พอเขางามดีเลยเดี๋ยวแมลงลงกวนนี่เราก็มาเฝ้าดูระวังตอนช่วงนี้แหละว่ามันจะมีอะไรมาผสมมา
อืม
กินของเราอีกไหม
อืม
พวกนั้นก็ลาหลุมพวกอะไรเงี้ย
เออเออ
มันจะมีแต่เราก็คอยสังเกตดู
เออ
อันนี้เราก็ต้องหาตัวช่วยอีกแต่
แล้วมาใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง
ห้าสิบวันครับ
ห้าสิบวัน
ครับ ห้าสิบวันเนี่ยมาใส่ครั้งที่สองแล้วพอเลยแล้วนู่นเลยประมาณเข้ากระถางวัตถุเราก็มาอันนี้
อ๋อ
แต่งหน้าซะหน่อยก็ได้ถ้ามีตังค์
อืม
อ่าเอาปุ๋ยมาช่วยอีกสัก สิบห้ากิโลต่อไร่
อ๋อลดลงไปละ
ลดลงไปเพื่อให้รวงมันทะลึ่งขึ้นมาแบบสมบูรณ์สวยๆอะไรประเภทนี้
เออ อืม ช่วงนี้ก็ใส่นมใส่อะไรไปได้เลย
ก็ได้เลยบำรุงช่วงฉีดยาแมลงอะไรเงี้ยเราใส่ได้เลย
เออเออเออ
ขาดไม่ได้คือเอ็กตวอตเนี่ย
เออ
มันจะช่วยเสริมสร้าง ปรับสภาพดินสภาพน้ำสภาพต้นข้าวให้เรา
เออ
เอ็กตวอตเนี่ยโอเคเลย
อืม อืม
ตอนนี้ใช้ได้เพราะผมไม่เคยขาดเลยตั้งแต่ทำมา
กี่ปีแล้วที่ใช้มาเนี่ย
ก็ตั้งก็ปีหกหนึ่งเนาะผม
<laughs>
เข้าสู่วงการซูเรียนมา
เออ
อันนี้ไม่ได้คุย
เออ
<laughs> ผมเข้ามาก็แบบมาก่อนก็ออกไปเนาะ
เออ
ตลอนตลอนกันนี่ว่าภาระหน้าที่การงานผมก็ไม่สามารถออกไป ไปบรรยายหรือไปไปวิทยากรเคยไปเนาะ
เออ เคยไปให้ความรู้เกษตรกร
ครับ ให้เกษตรกรทางด้านการเกษตรแบบนี้เพราะว่าผมมีอาชีพเสริมรายได้ผมทางการเกษตรกรคือทำนา
อืม มันจะเป็นรายได้หลักแล้วเนี่ย ได้มากกว่าราชการนี้
ก็เดี๋ยวก็จะหลักแล้วอีกสามปี
<laughs> เออ แล้วสรุปคราวหนึ่งคราวหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เอาโดยประมาณ
ครับ
ต่อไร่
ต่อไร่ตอนนี้ผมประมาณไว้มันคือทำแต่ละเที่ยวเราก็อยากได้เยอะๆ
เออเออเออ
แต่ดูคุณภาพข้าวตอนนี้
อืม
สมบูรณ์แบบนี้ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งตันต่อไร่
ตันขึ้นแล้วว่างั้นเถอะ
หนึ่งตันละไอ้เรื่องจะกว่าไงก็ช่างแล้วแต่
มั่นใจแล้วเห็นอย่างนี้ เออเออเออ
แต่ถ้า
ตันหนึ่งอยู่ละ ถ้าเห็นสภาพอย่างนี้
ครับ
เออ
แต่ถ้าธรรมชาติไม่โหดกับผมนะเพราะผมเจอประเภทธรรมชาติโหด
เออ เออ
พอเห็นรวงสวยนะ
เออ
ใครเห็นใครชมใครเห็นใครชมไม่อยู่ใกล้ทางไง
เออ
แล้วแบบโอ้โหสวยสวยที่ไหนได้ลมมามั่งฝนมั่งนอนสภาพน้ำเหลือไร่แล้วไม่ถึงตัน
เออ เล่นเราเลยอย่างนั้นเนี่ย
เล่นเราเลยยอมรับตรงนี้ยอมรับเรื่องธรรมชาติผม
เออ ก็
อย่างอื่นเรายังพอแก้ไขได้
ทำธุรกิจกับคู่กับเทวดาก็ต้องอย่างนี้แหละ
<laughs>
<laughs> ถ้าเทวดาไม่ช่วยก็แย่
ครับ นี่เม็ดเดียว
เดียว
เม็ดเดียวนะครับกอเดียวเม็ดเดียวเมล็ดเดียวแล้วเขาแตกกอเขาสมบูรณ์
เมล็ดเดียวแต่กอได้เป็น
เขาสมบูรณ์มาก
เป็นสิบเลยนี่นะ
ครับ
อืม
ค่อยๆต้องไปนวดบ้างแล้วเนี่ย
<laughs>
ค่ะค่ะเอารถ
เนี่ย
เออ
ผมอะมอไซค์เนี่ยวิ่งได้รอบเลยนะผมวิ่งนู่นเลยวิ่งไปขึ้นถนนนู่นเลยนะ
นี่เตรียมแปลงที่จะทำต่อแล้วครับนี่แปลงนี้
ครับผมวิ่งไปเนี่ยมีทางขึ้นไปนู่นเลย
นี่จำไว้
เพราะว่าผม
บ้านนี้ ต้นตาลเยอะ
อันนี้อันนี้รอ
อืม
อันนี้หมักดิน